พรีวิวก่อนเกมครับกับวันนี้ครับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับแน่นอนว่าเจอกับผมเดอะนัทคัดบอลเต็งครับก็ต้องมีทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมครับแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะไปเริ่มพรีวิวกันครับก็ฝากพี่ๆทุกท่านเป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะครับกับ สาม ช่องทางนะครับผมที่จะติดตามกันได้ด้านล่างตรงนี้เลยครับผมก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกด Subscribe ให้นัทด้วยครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Channel YouTube เดอะนัทคัดบอลเต็งครับรวมไปถึงแฟนเพจ Facebook เดอะนัทคัดบอลเต็งและ TikTok เดอะนัทคัดบอลเต็งเช่นเดียวกันครับและสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังเชียร์บอลคนเดียวอยู่และเชียร์บอลไม่สนุกนะครับก็เข้ามาร่วมนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันกับนัทครับสมาชิกครอบครัว เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport ครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยครับทางเข้าครอบครัวก็ง่ายนิดเดียวครับด้านล่างตรงนี้ครับกับ แอท เอ็น ที หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รับรองว่าไม่ทำให้พี่ทุกท่านผิดหวังอย่างแน่นอนครับมาเริ่มพรีวิวกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาแห่เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับสำหรับเกมในวันนี้ครับเป็นศึกนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับลงเตะเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับเจ้าบ้านทีมอันดับที่ หก ของตารางอย่างเวสต์บรอมวิชครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางอย่างสโต๊คซิตี้ครับ Head to Head ที่เคยเจอกันครับ ห้า เกมหลังสุดเป็นทางด้านสโต๊คซิตี้ดูเหนือกว่านิดเดียวครับนิดเดียวจริงเพราะว่า ห้า เกมหลังสุดครับเวสต์บรอมวิชชนะไปสองนะครับแต่ว่าสโต๊คซิตี้สามารถเก็บชัยชนะจากเวสต์บรอมวิชไปได้ สาม เกมครับแต่สุดท้ายแล้วครับต้องมาดูฟอร์มปัจจุบันดีกว่าครับเวสต์บรอมวิชครับฟอร์มปัจจุบันค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยครับห้าเกมหลังสุดนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามเกมและแพ้ไปสองเกมครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างสโต๊คซิตี้ครับนู่นเลยครับออกทะเลออกอ่าวไทยไปไกลพอสมควรเลยครับห้าเกมหลังสุดสโต๊คซิตี้ย่ำแย่จริงครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยครับห้าเกมหลังสุดแพ้ไปถึงสี่เกมและเสมอหนึ่งเกมครับด้านความพร้อมของทั้งสองทีมครับก็ต้องบอกว่ามีปัญหาด้วยกันทั้งคู่ครับอย่างเจ้าบ้านอย่างเวสต์บรอมวิชเองครับก็วันนี้ครับมีปัญหาทั้งนักเตะติดโทษแบนและตัวเก่งๆตัวหลักก็ยังเดี้ยงนะครับไม่สามารถลงสนามได้ครับผมวันนี้ครับตัวความหวังนะครับของทางด้านเวสต์บรอมวิชครับก็คงจะเป็นอาซันเต้ครับที่จะเป็นลงล่าตะข่ายเป็นตัวความหวังของทีมครับวันนี้คาดว่าเวสต์บรอมวิชจะจัดทัพลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับส่วนด้านผู้มาเยือนอย่างสโต๊คซิตี้เองครับก็ผลงานที่ย่ำแย่ครับและวันนี้ครับก็มีปัญหาด้านตัวผู้เล่นเช่นเดียวกันครับมีทั้งผู้เล่นตัวหลักที่ติดโทษแบนครับแล้วก็ผู้เล่นหน้าเก่าๆตัวเก่งของทีมที่ยังเดี้ยงไม่สามารถลงสนามได้ครับวันนี้ตัวความหวังตามระเบียบครับก็คงจะใช้ เอ็ม อาร์ อี ครับในการลงไปล่าตาข่ายครับวันนี้คาดว่าสโต๊คซิตี้ครับจะจัดทัพลงในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็เกมวันนี้ครับกระแสต่างๆครับก็อยู่ทั้งเจ้าเจ้าบ้านอย่างเวสต์บรอมวิชนะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับเวสต์บรอมวิชต้องเฉือนเอาชนะนะครับสโต๊คซิตี้ให้ได้อย่างน้อยหนึ่งประตูถึงจะมีความสุขกันทั่วหน้าครับแต่อย่างที่บอกครับ เมื่อเปรียบเทียบฟอร์มปัจจุบันครับแล้วก็โอ้โหสโต๊คซิตี้ออกทะเลออกอ่าวไทยไปไกลพอสมควรเลยครับแล้ววันนี้เวสต์บรอมวิชได้เล่นในบ้านของตัวเองสถิติในบ้านก็ค่อนข้างที่จะดูดีพอสมควรเลยครับวันนี้ครับขออนุญาตซื้อใจไปทางเวสต์บรอมวิชครับเชื่อว่ามีสามแต้มอย่างแน่นอนครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบทัศนะของนัทก็ขึ้นรถไปกับเวสต์บรอมวิชได้เลยครับอ่าทิ้งท้ายตรงนี้นิดนึงครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านะครับที่นัดมาให้หน้าช่องตรงนี้ครับง่ายนิดเดียวครับอย่างที่บอกครับ add มาเลยครับ เอ็น ที หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รับรองว่าครอบครัวสปอร์ตคลับเก้าหนึ่งหนึ่งของนัทไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับวันนี้ครับเดอะนัทคัดบอลเต็งขออนุญาตลาไปก่อนและเจอเจอกันใหม่นะครับกับอะไรดีๆแบบนี้ในทุกๆวันพรุ่งนี้เจอกันอีกเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ